หนูเทล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่นกับเกตกัน
เฮ้ยไปเล่น map กล้วย เฮ้ยเธอ map กล้วย
อ่ะเดี๋ยวเกตเราเข้าไปหาเกตกัน
มาเข้าไปดู กล้วย กล้วยจิ้มกับนูเทลล่า
เกตกำลังเข้าเล่นกล้วยนะเราจะเข้าไปหาเกตกัน
ว้ายตก
โอ้ย
ทุกคนต้องระวังด้วยนะ ถ้าใครที่เล่นเหมือนกันอ่ะ
แต่เธอไม่ได้ถ่าย ฝากบอกในนี้
Sure
แล้วอย่ามูหูกันด้วยล่ะเกมเล่นเพื่อสนุก หรือว่าเกมเล่นเพื่อเบื่อ ไม่ใช่เกมเล่นเพื่อสนุกแป๊บนึงขอเปลี่ยนเน็ตกันเด้อ อ่ะเข้าต่อละเกตอยู่ map ไหนนะกล้วยใช่ไหมเราเจอ map ทุเรียนด้วย
ต่อไปเราก็จะเล่น map ทุเรียน
ถ้างั้นเรารอเธอตรงจุดเกิดแล้วก็เราเห็น map ทุเรียนค่ะ เหมือนทุเรียนเลยอะใช่ไหมใช่ทุเรียนไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่เมลอน ไอ
โอ้ย
เมลอนเอ้ยไม่ใช่ เลมอน ฉันชอบหลงเลมอนเมลอนอะไรอะ นี่เกตอยู่ด่านกล้วยอยู่นะโอ้นี่ไงเราเจอเกตแล้วนี่เกตเดินมาด่านกล้วย
ไปได้ เราจะผ่านด่านกล้วยให้ได้นะ
นี่เกตนะฮะเราจะไปหาเกตกัน ไปเลยอุ้ยโอ้ยอ้า help me เธออย่าหัวเราะกัน
เราไม่ได้หัวเราะเราหัวเราะตัวเอง
จริงเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้เราสะดุดเกือบตกเกือบตก
ชอบโกหกด้วยนะตอนเด็กอะ
เกือบตกเกือบตก
ตอนเด็กชอบ ตอนเด็กอะเกตรู้ไหมว่าตัวเองอะชอบโกหกมากเลยนะ ก็เลยไม่มีคนเชื่อไง แล้วก็ชอบพูดคำหยาบเลยนะตอนอนุบาล
อุ้ย
ควายอะไรเนี่ยนะ
เออ เพราะว่าเราอะเคยแบบโดนเพื่อนตบหัววันเนี้ยเรานั่งอยู่ดีๆใช่ไหมเรานั่งเรียนอยู่ดีๆแต่เราแค่เผลอไปเหยียบเท้าเพื่อนเฉยๆเพื่อนเหยียบ เราเผลอไปเหยียบเท้าเพื่อนแล้วเพื่อนก็ตีโอ๊ยตบหัว
ก็บอกครูสิ
บอกแล้วบอกไม่ทันครูบอกว่าอ้าวนักเรียนไปห้องน้ำแล้วก็ไปดื่มน้ำปัสสาวะได้เลยนะคะ คือ
เกตเป็นไงบ้างอยู่ด้านบนแล้ว ตาย
อ้าว
โอ้ทำไมมาอยู่
งั้นเราไปขนมหวานดีกว่าหรือเอาไอติมเอาไอติม
ไหน ด่านนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปเจอเกตก่อนนะ ด่านนี้เนาะใช่ไหม
อ๋อ
นี่วิ่งเข้าไปในด่านไอติมกันนะเกตอยู่ไหนนะ โอ้เร็วจริง เล่นเก่งนะน่ะโอ๊ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยวิ่งไปก่อนเลยอ่ะ ใครกัดไอติมก็ต้องระวังเลยนะคะเพราะว่ามีไม้แทงเข้าไปในเนื้อเลยค่ะ นั่นน่ะน่ะนู่นน่ะโอ้โหตรงนั้น เย่ นู่นแทงโดนวิปครีมไอติม ทุกคนแบบอยากเห็นเกตไหมอ่ะ เธอรู้ไหมว่าแกใส่ติดตามในพี่ไม่รู้ทำไมอ่ะ50 คนนะเพื่อนบอกอ่ะ
ใครที่ฝากบอกถึงคลิปไอเจหน่อยนะคะว่าใครที่
นี่ติดตามเรา
ดู YouTube แล้วเห็นช่องเราฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยเพราะว่าเราจะเอาเงินที่ติดตามหรืออะไรมาทำความสุขให้กับครอบครัวนั่นเอง ไม่ได้เอาเงินไปซื้ออะไรเลยนะจริงจริงจริงคืออยากได้ iPad มาก่อนแต่ก็ แท็บเล็ตเราพังไปแล้วไงก็อยากได้คืนมาแต่ว่าไม่มีเงินซ่อมใช่ไหม ใช่ไหมเกต ก็ฝากกดติดตามด้วยนะไม่มีเงินซ่อมเลยอ่ะถ้ามีวันไหนซ่อมอ่ะแท็บเล็ตของเราที่เราถ่ายเล่นเกมมีมือเพื่อนติดมาด้วยอ่ะ ถ้ารู้บ้างก็
ถึงแล้วชนะแล้วเรียบร้อย
ฝากติดตามด้วย โอเกตเก่งจังของเรามันเดินแบบปรื๊ดไปเลย
อุ้ย ขอแมปสายลุงแป๊บ แมปสายลุง
ค่ะเดี๋ยวเราเล่น map ไอติมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเจอเกตที่ map สายลุงกัน
สายลุงแล้วเราก็จะไปเล่นชาไข่มุกนะ
ถ้าเราไปไม่ทันสายลุงไม่ทันเราก็จะ ไปดันไข่มุกกัน ว้าว ทุกคนถ้าอยากดูช่องเกตดูไม่ได้นะเกตไม่ได้ถ่ายอ่ะเสียดายไหม เสียดายมากเลยเนาะ
เสียดายจริงๆเพราะวันนี้พอดีว่า
เล่นไปแล้ว
ลืมว่าจะถ่าย
พอเราพูดปุ๊บก็อ้าวเราไม่ถ่ายนะ
ใช่ไหม ชะ ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลงคลิปซากุระนะคะ
มาทุกคน ค่ะเกตลงไม่ได้ไม่ใช่หรออยาก
ลงได้แล้ว
จริงเหรอเราก็ลงไปแล้วนะอย่าฟังมันไม่สนุกแต่แค่กดติดตามเฉยๆไม่ต้องดูหรอกใช่ไหมถ้ามันไม่สนุกก็ไม่ต้องดูแต่แค่ให้กดติดตามเฉยๆ ใช่ไหม
กดไลค์กด อุ้ยด้วยนะ
กด subscribe เดี๋ยวเขาไม่กดให้หรอก
กด subscribe ด้วยนะคะ
โอ้ยพูดดีๆหน่อยอย่าเป็นคนเมาค่ะ
ไม่ได้เป็นคนมองใช่ไหมเลย
เก็บทรงไม่อยู่เลยเหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นกำลังใจให้เราหน่อยถูกแล้ว ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไง
อ้าว
มันเมาแบบนี้
โหแทงก็ไปในนี้เลยเหรอเนื้อไอติมเนี่ยกินระวังกัดไม้ไอติมนะคะ
ต้องไป 2 3 4 3เราไป ชาไข่มุกแล้วนะ
ชนะแล้วค่ะ
เราไปชาไข่มุกแล้วนะ
ป่าเราไปชาไข่มุกกันมีโอริโออันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันไหนวะ ชาไข่มุกอยู่ไหนอะมีกาแฟด้วย
เอากาแฟนั่นแหละฉันอยู่ในชาไข่มุกกาแฟ
มันเป็นรูปกาแฟเฉยๆไม่ใช่ชาไข่มุก เนี่ยอันนี้ใช่ไหม
ปันมา
อันปานอันนี้ใช่ไหมเกสอยู่ในนี้ใช่ไหม
ปัน แล้ว ไม่ใช่
เอ้าก็เธอบอกถูกอ่ะ
เรานึกว่ามันเป็น
นี่จะ มา อันนี้เหรอ
ที่มันเป็นรูปมุกมุกอะไข่แบบกลมๆอะ
เนี่ยไงนี่กลมๆ
ใช่นั่นแหละ
นี่คือแช่ไข่มุกค่ะ
แล้วเราจะกระโดดลงไปข้างล่างนะ ถ้าเธอมาแล้วอะ
มาแล้วค่ะ
ว้าว
อุ๊ย มาเร็ว มาพร้อมกันนะคะ วันนี้
อุ้ยเจ
อ้าว
วันนี้เราจะแข่งกันนะ แข่งกันว่าใครถึงก่อน
เราไม่แข่งอ่ะเราอยากเป็นเหมือนพี่แป้งซีบิงอ่ะ
แล้วฉันก็ตก แล้วเธอก็ไป เจรอเราด้วย
ค่ะ ฉันรอไม่ได้อย่าลืมว่าแข่งไม่ใช่เหรอ ไม่แข่งแล้วเนาะ รอกัน
อืม
ตอนนี้รอเด็กหญิง
อ้าว
เกตอยู่นะคะ ไม่พูดชื่อจริงนะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวโดนโกงค่ะ เราก็ไม่พูดชื่อจริงเธอดีอย่ามาพูดชื่อจริงเราด้วยนะ ตั้งแต่เธอจะใบ้ชื่อก็ได้
ไอนะคะชื่อต้นด้วยตัวไอ
อะไรหมายถึงชื่อเธอไม่ใช่ชื่อเรา
อ๋อ
ไม่จะมาไออะไรเนี่ยเขาก็รู้หมด คุณครูรู้อยู่ ยังไงออกไปคุณครูถ่ายคลิปให้คุณครูก็ให้ใช้ชื่อจริงลง YouTube เหมือนเดิม ถูกไหม
ใช่ ตัวชื่อเราอะเหรอ เราจะมี
ห้ามพูดนามสกุลนะ นามสกุลไม่ได้เลยเอาชื่อจริงได้อยู่
ใช่แต่เราไม่บอกชื่อหรอก เพราะเราบอกชื่อไม่ได้นะคะ
I
เพราะเรากลัว
I I พูดแค่นี้แหละ I เฉยๆ
แบบกลัว มีคนก๊อปปี้ชื่อไปลงนะ
แล้วก็แบบกลัวแบบคอนเซนเตอร์อะไรอีก เอาชื่อจริงเราไปลง แต่เราใบให้ด้านหน้าเป็น I ค่ะ เหมือน IJ ไหม
เรา
เหมือนนะ
แต่เราจะไม่ให้ข้างหน้าน่าจะ
I